ไม่ใช่ หกโมงเช้า วิจัยคน สามหมื่น คน พบเวลาทองในการออกกำลังกายเพื่ออายุยืน หลายคนเชื่อว่าช่วงเวลา หกโมงเช้า เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการออกกำลังกายเพื่อยืดอายุไข แต่การวิจัยของมหาวิทยาลัยซิดนีย์ออสเตรเลียชี้ว่า การออกกำลังกายในช่วงเย็นระหว่าง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงเที่ยงคืน ให้ผลดีที่สุดในการยืดอายุไข งานวิจัยนี้ตีพิมพ์ในวารสาร Diabetes Care ช่วงเวลาทองของการออกกำลังกายเพื่ออายุยืน ผลการศึกษานี้เกิดจากการวิเคราะห์ข้อมูลของผู้เข้าร่วมกว่า สามหมื่น คน เป็นระยะเวลากว่า แปด ปี ผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่มีภาวะอ้วน และมีอายุมากกว่า สี่สิบ ปี โดยมีเกือบ สามพัน คนที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่สอง ผู้เข้าร่วมการวิจัยสวมอุปกรณ์ติดตามกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา เจ็ด วัน จากนั้นนักวิจัยจึงแบ่งพวกเขาออกเป็น สาม กลุ่ม ตามช่วงเวลาที่เคลื่อนไหวมากที่สุด คือ เช้า บ่าย และเย็น หลังจากติดตามผลเป็นเวลา แปด ปี นักวิจัยได้วิเคราะห์ปัจจัยด้านไลฟ์สไตล์ของผู้เข้าร่วม เช่น การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ การบริโภคผลไม้และผัก ระดับการศึกษา เพศ และอายุ ผลปรากฏว่าผู้ที่ออกกำลังกายหรือเคลื่อนไหวร่างกายในช่วงเย็น มีอายุยืนยาวกว่ากลุ่มที่เคลื่อนไหวมากที่สุดในช่วงเวลาอื่นๆ ข้อมูลนี้ขัดกับงานวิจัยก่อนหน้านี้บางชิ้น ที่ระบุว่าการออกกำลังกายในช่วงเช้าให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากที่สุด โดยเฉพาะในเรื่องการลดน้ำหนัก นักวิจัยเน้นว่ากิจกรรมทางกายใด ๆ ที่มีความเข้มข้นตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนัก สามารถให้ผลเช่นนี้ได้ ตราบใดที่ทำให้หัวใจเต้นเร็ว และหายใจถี่แม้เพียงไม่กี่นาที ตัวอย่างกิจกรรมได้แก่ การเดินเร็ว ขึ้นบันได วิ่ง หรือแม้แต่การทำความสะอาดบ้าน ประโยชน์อื่นของการออกกำลังกายในช่วงเย็น ตามข้อมูลจาก Very Well Fit การออกกำลังกายในช่วงเย็นสามารถให้ประโยชน์ดังต่อไปนี้ เพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกาย กล้ามเนื้อมีจังหวะชีวภาพของตัวเอง งานวิจัยพบว่ากำลังของกล้ามเนื้อสูงสุดในช่วงปลายวัน อุณหภูมิร่างกายที่สูงขึ้นในตอนเย็น ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น ความแข็งแรง และความทนทาน ทำให้การออกกำลังกายมีประสิทธิภาพมากกว่าช่วงเช้า คลายความเครียดระหว่างวัน การออกกำลังกายหลังเลิกงานช่วยตัดการเชื่อมต่อกับความเครียด เนื่องจากร่างกายหลั่งเอนดอร์ฟิน ฮอร์โมนที่ช่วยปรับอารมณ์ และเพิ่มความสามารถในการต้านทานความเครียด ใช้ประโยชน์จากพื้นที่และอุปกรณ์ การออกกำลังกายช่วงดึก โดยเฉพาะหลังสี่ทุ่ม ช่วยหลีกเลี่ยงความแออัดในยิม ทำให้คุณสามารถทดลองใช้เครื่องออกกำลังกายใหม่ๆ หรือใช้เครื่องที่มักต้องรอคิวในช่วงกลางวันได้สะดวกกว่า ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น ตรงข้ามกับความเชื่อทั่วไป การออกกำลังกายในระดับปานกลางก่อนนอน เช่นการวิ่งเบา ปั่นจักรยาน ช่วยให้คุณนอนหลับลึกและสบายขึ้น แต่อย่างไรก็ตามควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักใกล้เวลานอน เพราะอาจรบกวนการนอน สำหรับการออกกำลังกายในช่วงเย็น แนะนำให้เลือกกิจกรรมอย่างโยคะ โดยเฉพาะการฝึกหายใจ เดินผ่อนคลาย หรือการยืดกล้ามเนื้อเบาๆ และสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอตามแผนที่วางไว้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ